สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผม bomzaghi4 นะครับ BCL รอบปัจจุบันเนี่ยก็จบไปแล้ว 3 ซีซั่นนะครับเหลืออีก 1 ซีซั่นคือซีซั่นที่ 44 นะครับเป็นซีซั่น full ตำนาน Legend Player Card สีทองนะครับมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วเหมือนกันนะครับคู่นี้มาดูก่อนเลยครับเป็นการพบกันอีกครั้งหนึ่งของคุณมังครับพบกับคุณสมแบงค์ไปรับชมกันเลย
สวัสดีครับ ผมมัง JR จากคลับซามูไร ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมแบงค์นะครับ ชื่อในเกมสมแบงค์นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
มาดู line up นักเตะ full ตำนานของทั้ง 2 ทีมกันก่อนนะครับ ฝั่งคุณมังมากับแผน 4-3-1-2 ของโซชานะครับผู้รักษาประตูเป็นเปเรเช็คนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นเปาโลมอรินีกับโซเคมเบลแบ็กซ้ายขวาเป็นตำนานจากบราซิลครับทางซ้ายโรเบโตคาร์ลอสทางขวาเนี่ยมาร์กอสคาฟูครับมิดฟิลด์ตัวรับ 3 คนครับเดวิดเบคแฮมปาติกเวล่าแล้วก็ฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ครับเดียโก้มาราโดน่าครับยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกส่วนคู่โซน่าก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเฟอร์นันโดตอเรสครับยืนคู่กับโลมาริโอนะครับทางฝั่งของคุณแบงค์ครับมากับแผน 4-1-2-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นโอลิเวอร์คานครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นคาริสปุโยกับโซแคมเบลนะครับแบ็กซ้ายขวาใช้เหมือนกันครับทางซ้ายคาร์ลอสทางขวาคาฟูครับมิดฟิลด์ตัวรับก็มีเดวิดเบคแฮมกับปาทริกเวล่าเหมือนกันนะครับแต่ว่ามิดฟิลด์ฝั่งซ้ายของคุณแบงค์ใช้เป็นพาเวเนตเวตครับส่วนกองหน้าตัวต่ำนะครับตั้งเป็น SS ก็คือโยฮันคัฟนะครับคู่โซน่าก็เป็นคาวไฮลูมินิเก้ครับยืนคู่กับคู่แฝดเดนิสลอนะครับ
Bom pela sua companhia.
ค่อนข้างคล้ายกันนะครับระหว่างลูมินิเก้กับเดนิสล
Temos hoje uma belíssima tarde de sol.
อ เอาละครับใคร จะผ่านเข้าไป
Se o jogo acompanhar o tempo hoje, teremos uma belíssima partida certamente.
ชิงชนะเลิศ เป็นคนแรกครับในซีซั่น นี้ครับเกมเริ่มทั้งฝั่งของคุณมังเป็นผู้เขี่ยลูกเล่น
As torcidas já estão fazendo a festa, empurrando suas bandeiras, cantando sem parar para empurrar os times do coração para a vitória.
ก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามา กับชุดสีเข้มโมเดลของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับ <laughs> จังหวะแรก จะฉวยโอกาสเล่นไว้ครับแต่ว่าเสียหลัก ไปก่อนนะครับโรมาริ
Resta saber se as duas equipes vão fazer a parte delas também.
โอ คู่นี้เนี่ยเจอกันบ่อยมากนะครับ
Tomara que sim.
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรู้ทางบอลกันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ต่างก็ตรงที่ว่า
Um estádio com muita tradição.
แมตช์นี้นัดนี้มาเจอกันในซีซั่น
Qualquer jogo aqui vira uma atração.
ตำนานครับไม่น่าจะเคยใช้นักเตะ full ตำนานมา พบกันแบบ
Para você que chegou agora, a partida já começou, hein?
นี้นะครับ ตัดกัน ไปตัดกันมาครับคุณมังตัดได้โรมาริโอโดนเนต เวดครับ
Essa aqui é molezinha, Mauro.
วิ่งแซงจากด้านหลังแล้วก็ เบียดบอลแย่งไป
Vou perguntar mesmo assim.
ได้ครับเป็นบอลของคุณแบงค์ครับเนตเวดมาด้านซ้าย
Quem é o jogador a se observar nesse jogo?
ครับ เบิร์นคืนมาแล้ว โอ้ย speed ไปจ้าเอกับเบคเคนบาวเออร์ตัดเกมไปได้แล้วไหลมาให้กับโรมาริโอแหวกไปตรงกลางยิงไกลแล้วโอ้ยเกือบเหมือนกันครับ
Fácil mesmo, Milton. De bola.
แม่รู้ตัวว่าน่าจะแหวกไปไม่พ้นครับก็เลยยิงไกลไปซะเลยดูฮะ
Mal posicionado.
ช่องว่างระหว่าง เวล่ากับปูโยครับแล้วเหมือนแคมเบลจะยืนห่างไปนิดนึงนะฮะเข้ามากดดันแต่ก็ทำให้โรมาริโอต้องรีบยิงครับแล้วก็พอรีบยิงเนี่ยระยะมันค่อนข้างไกลนะครับออกกรอบไปเยอะเลยครับยังทำประตูแรกไม่ได้ครับ BCL ของเราก็พยายามจัดรูปแบบการแข่งขันให้หลากหลายแตกต่างกันไปในแต่ละรอบนะครับเพื่อไม่ให้พวกเราได้จำเจนะครับนี่ก็เป็นอีกซีซั่นหนึ่งที่เอา Legend Player Card สีเหลืองนะครับผมมาประชันฝีมือกันนะเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นผู้เล่นเก่านะครับน่าจะมีนักเตะตำนานสีเหลืองเยอะอยู่แล้วนะครับมาดูจังหวะนี้ก่อนครับคาฟูเติมขึ้นมาสูงเลยครับวกกลับมาก่อนโดนทำลายจังหวะครับเบคแฮมลงมาช่วยเกมรับแล้วบอลออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของคุณสมแบงค์ครับ เบคแฮมครับทุ่มย้อนกลับมาไกลอ้าวทุ่มให้ตอ เลสซะงั้นครับ
Luiz estava ali no meio do caminho,
ตอเลสฝากไว้หน่อยครับเวียร่าตอเลสวิ่งไปแล้วแต่เวียร่าเลือกมาที่โรมาริโอครับทางขวาสุด
Bola enfiada pelo meio da defesa.
มีแทงมาให้กับเบคเกนบาวเออร์ครับไปดวลกับโรเบโตคาร์ลอสคาร์ลอสไม่เล่นด้วยครับแล้วยิงเลยนอกเข้าไปเลยครับ1-0โอ้ยคุณแบงก์ก็กลัวว่าเบคเกนบาวเออร์จะตบเข้าไปด้านในครับใช้คาร์ล อสเนี่ยวิ่งไปดักด้านในดูฮะ
Deixou o zagueiro na saudade, um golaço.
ไม่ได้วิ่งตามเบคเกนบาว
Um belíssimo chute com convicção, totalmente
เออร์มานะฮะ ดูว่าจะ วัดใจกันเลยครับว่าจะตบเข้ามาหรือจะยิงเองฮะสุดท้ายคุณมังใช้
Também
เบคเกนบาวเออร์ยิงเองเลยครับนี่ก็เป็นมิดฟิลด์หรือเป็นกองหลังที่ยิงไกลได้ดีนะครับ แต่ว่าลูกนี้ทำได้ดีด้วยฮะ โอ้สไลด์ไม่ทันเลยครับคือพยายามวิ่ง ตัดเข้าในนะครับเพื่อเว้นระยะห่างครับสำหรับโรเบโตคาร์ลอสแต่ก็ไม่ทันด้วยนะครับ นะก็ทำดีที่สุดแล้วครับจังหวะแบบนี้นะฮะจังหวะหลุดนะครับเอาละครับมีสกอร์
A vantagem está aos pés, mas não pode bobear.
แรกเกิดขึ้นแล้วครับเป็นฝั่ง ของคุณมังครับ
Tem muito jogo pela
แล้วเล่นเร็วเลยครับคุณแบงค์ไหลมาให้กับโยฮันครับแตะเข้าซ้ายแล้วหวดลูกนี้ชนถึงเสาแล้วไม่ชนเสาที่2ครับโอ้โห
Bola enfiada entre a batida.
นิดเดียวครับไม่ได้ประตูตีเสมอครับคุณแบงค์ แม่จากจังหวะเคลียร์ครับ พลาดโอกาสตีเสมอไปอย่างน่าเสียดายครับ
Vem pela esquerda.
ดึงช้าไว้ก่อนครับคุณมัง
Carlos.
คู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมาในซีซั่นที่ 32 ด้วยนะครับ
O time não perdeu a chance e
ซึ่งเป็นซีซั่นที่คุณมังคว้าแชมป์ BCL เป็นครั้งแรกไปแล้วซีซั่นนั้นนะ
fez 1-0.
ครับเป็นการเจอกันในนัดชิงด้วยนะครับคุณแบงก์ก็แหมมีดีกรีเป็นรองแชมป์ในซีซั่นนั้นนะฮะเหมือนเป็นการ
Chegou e tocou.
match replay แต่ว่า
Vieira.
รอบนี้มาเจอกันไวหน่อยครับมาเจอรอบรอง ครับ
Está em boa posição.
จะแก้แค้นได้หรือเปล่าครับคุณแบงค์ เล่น 1-2 กับเดนิสลอครับลูมินิเก้แต่ก็เจาะทะลุไม่ได้ครับมีกันแค่2คนครับถือว่าเป็นแมตช์ล้างตาแล้วกันนะครับสำหรับคู่
Procurou alguém ali na frente. Maradona.
นี้
Agora é com o Romário.
1-2 เหมือนกันครับ โรมาริโอตอเลสแทงไป
Boa troca de passe.
แล้วแตะด้วยซ้ายโอ้ไม่เข้าครับมา
Lançamento por vem a batida. Meteu no meio da defesa.
โอ้นึกว่าหายไปแล้วนะครับแต่ ว่า
A jogada saiu, o cara ficou na cara do gol, mas
ยิงแบบจังหวะเดียวเลยนะ ฮะดูชิง 1-2 แนวรับ3คนนี่เอามาอยู่อีกแล้วครับ เอาแบบบรรจงเลยฮะที่เสาแรกครับแต่ว่าโอ้โหยิงออกกรอบไปนิดเดียวครับตอเลส ยังไม่ได้ประตูที่2ครับ ใจโล่งเลยครับคุณแบงค์ จะแก้แค้นได้สำเร็จหรือเปล่านะครับถ้าชนะก็เข้าไปลุ้น ในนัดชิงอีกทีนึงนะครับคุณแบงค์ทำผลงานได้ดีที่สุดก็คือรองแชมป์นะครับซีซั่นที่32นี่นะครับเป็นซีซั่นที่อย่างที่บอกไปนะคุณมังคว้าแชมป์นะฮะก็เคยพบกันมาแล้วในนัดชิงนะครับ
Nedved.
ตัดเกมได้ครับคุณมัง แต่มีเวลาอีกเยอะครับบอลมาอยู่ที่เบคแฮม
Vieira.
วีเอล่านักเตะหลายๆคนในสนามในชุดนี้เนี่ยอาจจะมีซ้ำๆกันนะครับเพราะว่า
Maradona.
Legend Player มันก็มีตัวเลือกไม่เยอะนะครับสำหรับบางตำแหน่งนะครับมาราโดน่าครับมาเองปาดมาให้กับโรมาริโอ
Maradona. Tentou o passe.
ไม่ทันโรเบโตคาร์ล
Tentativa de passe, mas houve corte por ali.
อสครับ
Estava bem trancado.
แม่ เกือบจะได้เหมือนกันครับ จังหวะ ชิง
Meteu a bola para frente.
แล้วสวนเลยครับคุณแบงค์ฝากไว้ก่อนครับเบคแฮม เดนิสรอวิ่งนำทางไปครับแล้วรอจังหวะแทงเวลาก็รอจังหวะดักอยู่แล้วนะครับดักได้ดีฮะ
Vem o passe. Ele estava esperto no lance, hein?
บอลกลับมาเป็นฝั่งของคุณมังอีกครั้งหนึ่งครับความฝากมาที่คาฟู เบคเกนบาวเออร์ย้อนกลับไปข้างในครับ
Maldini.
มาลดินี่ วีเอล่าแคมเบล ไหลขึ้นมาที่วีเอ ล่าครับ
O placar de 1 a 0 não traduz o domínio da equipe.
มาโดน่า ขยับครับแต่เลือกมาที่ตอเรสแล้วคือมาที่มาโดน่า ตวัดต่อมาที่โรมาริโอแตะนิดนึงแล้วยิงอุ้ยติดปลายมือของโอลิเวอร์คาน
A metida de bola. Ele chegou em condições de marcar, mas perdeu a chance de novo.
โอ้ ยังไม่ได้ลูกที่2ครับดูจังหวะชิงวันทู
Tá pressionando, tá criando boas oportunidades, o gol tá bem próximo, tá maduro, mas você sabe como é que é o futebol, né?
แล้วมาราโดน่าครับป้ายแทงทะลุช่อง จับบอลแรกดีนะ ครับแต่ว่า มีโรเบโตคาร์ลอสเนี่ยมากดดันนะต้องรีบยิงนะครับโรมาริโอ
Aquela coisa de quem não faz toma, quem não faz leva, tudo aquilo que você já sabe, mas parece que esse time não tá querendo aprender.
โอ้ ยยังไม่ได้ประตูที่ 2 ครับ แต่ก็ เกือบนะฮะ จังหวะเมื่อกี้นี้ เปลี่ยนคนเตะมุมครับ ใช้เป็นเดวิดเบคแฮมครับเท้าขวา ปั่นโค้งเข้าไปตอเลสขึ้นไม่ได้ครับโดนทำลายจังหวะกลางอากาศครับ
O cabeceio não foi ruim,
ขึ้นเทคพร้อมกันบอลทะลักออกหลังไปครับดูครับ
mas Marcação em cima, forte pra cima dele, o cara conseguiu limpar o lance, só faltou o gol.
โอ้โห บอลออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่เอาเท้าซ้ายครับมุมนี้เลือกเป็นเท้าขวาของเดวิดเบคแฮมครับ จะมีใช้ลูกสูตรหรือเปล่าครับ เรียกผู้เล่นมาหนึ่งคนดึงผู้เล่นออกมาแล้วเปิดโค้งเข้าไปแคมเบลสู้กับแคมเบลแล้วบอลทะลักครับเวียร่าสู้กับเวียร่าอีกทีนึงแล้วบอลเข้าไปเลยครับทั้งบอลทั้งคนโอ้โหเป็นช็อตที่น่าดูครับลูกนี้จังหวะแรกแคมเบลดวลกับแคมเบลครับแล้วบอลทะลักเวียร่ามาดวลกับเวียร่าครับคนละฝั่งนะฮะเดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีนึงครับลูกเปิดเตะมุมของเดวิดเบคแฮม
Sobrou no bate-rebate, tropeçou duas vezes.
ลูกแรก อยู่นะฮะ โยนเข้ามาแคมเบล
Gol. Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa para explicar também.
ขึ้นเทค สู้กับแคมเบลแล้วบอลทะลักไปเข้า ทางเวียร่าทั้งสองฝั่งครับแล้วคนที่เข้าประตูไปคือคาฟูฮะ <laughs> เข้าไปพร้อมกับบอล แม่เป็นช็อตที่คู่แฝดดวลกันครับดูนี่แคมเบลครับ double แคมเบลแล้วดูโอเวียร่าสู้กันเวียร่าฝั่งของคุณมังเอาชนะได้แล้วแปเข้าไปนิ่มๆเลยครับ 2-0 ครับคุณมังมาได้ประตูที่2จากจังหวะลูกเตะมุมนะครับ
Agora são gols de um lado e nada do outro.
เหลือเวลา5 นาทีในครึ่งแรกครับ
Tá 2 a 0, tá bom, mas precisa acabar esse déficit.
โยฮันครับตวัด มาที่ลูเมนิเก้ขึ้นไปตรงกลางครับเดนิสลอจะแตะหลบไม่พ้นครับแต่บอลยังมาเข้าทางเนเวตครับไปต่อมาให้กับโรเบโตคาร์ลอสคาร์ลอสหมุนวนมา1รอบแล้วจ่ายให้กับเดเวตแม่ไม่มาตามนัดครับเดเวต
Carlos.
บอลไปเข้าทางแคมเบลแล้วเป็นจังหวะเกมสวนของคุณมังอีกครั้งครับโรมาริโอแหมพลิกมาก็เสียจังหวะไปครับ
Romário.
กะจะเล่นไว้นะฮะแต่โดนบีบ
Cafu. Meteu um bico nela, lá pra frente.
ทดเวลา1 นาทีในครึ่งแรกครับลูเมนิเก้โยฮันคัฟครับตวัดไปที่เดนิสลอลูเม
Bola enfiada pelo meio da defesa.
นิเก้ไม่ถึงครับโดนเวลามาดักอีกแล้วครับแม่เด่นทีเดียวครับทั้งลุกทั้งรับนะครับสำหรับปาติกเวลา
Apita o árbitro, fim da primeira etapa.
หมดเวลาการ แข่งขันในครึ่งแรกครับ ก็เป็นฝั่งของคุณ
Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu no
มังครับ โอ้ชิงความได้เปรียบไป2ลูกเลย
Galáctico.
ครับตอนนี้
Que saiam mais gols e que continue
ของบอลใกล้เคียงกันครับ
todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala.
คุณมัง 51% คุณแบงค์
Fazer um belo jogo como esse.
49% นะครับแต่ว่าโอกาสยิงของคุณมังมีถึง6ครั้งครับเข้ากรอบ4ครั้ง
A vantagem é de também 2 a 0 no primeiro tempo.
แล้วเป็นประตู 2 ครั้งนะครับ ส่วนคุณแบงก์ก็มีโอกาสยิงไป1ครั้งครับยังไม่เข้ากรอบเลยนะครับ แต่ว่าเกมยังไม่จบครับต้องดูกันอีก45นาทีครับจะแก้ตัวแก้แค้นได้สำเร็จหรือเปล่าครับสำหรับคุณแบงค์เกมเริ่มครับ สลับฝั่งกันนะครับยังไม่มี
Já rolou a bola para a segunda etapa.
การเปลี่ยนตัวสำรองเลยครับใช้นักเตะชุดเดิมครับยูฮันครับตวัดไปคืนที่ลูเมนิเก้ครับมีช่อง
Os times voltam do vestiário com a mesma formação do primeiro tempo.
2ฝืนยิงไปเลยครับยูฮันครับแต่ไม่ฉลับแล้วก็ได้ลูกเตะมุมครับ ไม่ได้ส่งต่อนะเล่นแล้วยิงเลยครับ ลูเมนิเก้ครับคืนมาแล้วยิงเลยติดบล็อกครับไม่ได้ส่งต่อมาที่เดนิสลอนะครับ แต่ก็ยังเป็นลูกเตะมุมครับเป็นลูกเตะมุมของคุณแบงค์บ้างครับ จะมีลูกสูตรหรือว่าจะชิงความได้เปรียบได้บ้างหรือเปล่าครับจังหวะลูกเตะมุม ใช้เท้าซ้ายครับโรเบโตคาร์ลอส
Carlos bateu
โอ้เล่นลูกสูตรครับที่คาฟูที่จุดนัดพบแต่ว่ามาราโดน่าก็ดักได้ครับรู้ทันนะครับ
curto o escanteio.
แล้วจ่ายมาฉลับเข้าทาง มาราโดน่าครับ
Retomaram a bola na hora.
จ่ายยาวๆไปที่โรมาริโอไม่ถึงครับติดโซแคมเบ ล
Recuou para o goleiro.
กลับไปถึงโอลิเวอร์คาร์เลยครับแคมเบล ไปด้านซ้ายครับเน็ตเวด
Elber.
เชื่อมกับโรเบโตคาร์ลอสครับเน็ตเวดยัดไปลูมินิ เก้บังพลิก
Meteu a bola ali na ponta.
เน็ตเวดคืนลูมินิเก้ฉลับครับบอลยังไม่ออกครับวิ่งตามไปเล่นต่อครับเน็ตเวด แถว2หน้าปากประตูมีครับ
Vieira.
เวียร่าครับแล้วพลิกแล้วยิงเลยครับ ไม่ได้ครับคุณแบงค์
Torres.
ยังไม่ได้ครับยังหาจังหวะยิงเจาะไม่ได้ครับแล้วโรมาริโออ้าวหลุดไปยังไงก็ไม่รู้ครับหลุดไปเลยครับโรมาริโอ
Vem o passe. Recebe o Romário. Ele avança e a batida.
3-0ครับแม่พลาดเลยครับโดนจังหวะสวนครับ
Estádio. Com 3 gols de vantagem, o jogo está decidido.
โอ้โหคนที่ประกบน่าจะเป็นแคมเบลนะครับจังหวะสุดท้าย โอ้โหเล็กแต่จี๊ดครับตัวนี้ เดี๋ยวดูนะฮะ
Botou a bola na frente, arrancou e não desperdiçou.
โดน กระแทกแล้วครับ
Com quase certeza mesmo que
โอ้โหไม่ได้ครับ เอาไม่ลงครับ แคมเบล
daí deixava o cara de palminha até fazer o golaço.
โอ้โห ยอม เลยครับโรมาริโอจังหวะนี้
Eu estava pensando assim, que gol lindo, meu.
เอาชนะเวล่ามาได้นะแต่ว่าข้างหน้ามีแคมเบลเอาไหล่กระแทกแล้วนะ แต่ว่าไม่เสียหลักนะครับแล้วยังวิ่งไปต่อไปได้แล้วไปดวลกับโอลิเวอร์คานก็แตะเข้าขวาเข้ามุมนิดนึงนะเพื่อจะยิงฉีกออกมุมไปโอ้โห 3-0 แล้วครับแบบนี้ โอ้คุณมังจะย้ำแค้นหรือว่า จะแก้แค้นได้หรือเปล่าคุณแบงค์ตอนนี้งานยากแล้วครับ3ลูกกับเวลาที่เหลืออยู่นะครับ ต้องมีการแก้เกมแล้วครับเหลืออีกประมาณ30กว่านาทีครับ
Substituição, vai ter sangue novo em campo.
ส่งลุดกริด
E o treinador manda dois novos jogadores a campo.
ลงมานะครับแล้ว ก็ปักจีซองด้วยนะครับ
Tem horas já que você não pode mudar o time inteiro, você mexe aí em dois caras.
เปลี่ยน 2 ตัวเลยครับคุณแบงค์ บอลมาอยู่ ที่โรเบโตคาร์ลอส
É o que ele fez e eu acho que fez bem.
มาลดินี่
Vai rolar mais uma vez a bola.
วีเอล่าครับ
Placar de 3-0.
มาราโดน่า มาที่โรมาริโอครับด้านขวามีเติมครับ เลือกมา
Maradona
ที่มาราโดน่าครับ เบคเคนบาวเออร์ไปที่คาฟูเจอกับคาร์ลอสครับตวัดมาแหมบอลมันผิดเหลี่ยมไปแล้วนะฮะไปเข้าทางปาร์คจีซอง
decidiu jogar pela ponta. Chegou cortando.
โรเบโตคาร์ลอสคาร์ลอสมาตรงกลางครับวีเอล่า
Vieira.
ไปที่คาร์ลอสครับอย่างน้อยต้องเอาคืนมาสักหนึ่งลูกก่อนนะครับลูมิ
Carlos.
นิเก้ไปดวลกับเบคเคนบาวเออร์ครับ
Procurou alguém ali na frente. Imagina só como fura essa bola.
ลูมินิเก้ เอาชนะบาวเออร์ไม่ได้แล้วเป็นจังหวะได้เปรียบไปทำฟาวล์เขาด้วยนะครับลุงลุม
Cafu.
มาถึงแคมเบลฉลับนิดนึงครับไปเข้าทางโยฮันครับเอาละฮะเป็นโอกาสของคุณ
Bola enfiada entre a marcação.
แบงค์ครับไหลไปที่ลูมินิเก้โอกาสทองแล้วบรรจงลูกนี้โอ้โห
Vem a batida.
โอ้เน้นสุดๆนะครับบรรจงสุดๆพยายามที่จะยิงเล่นทางไป
Péssima finalização. Perdeu a oportunidade.
ที่เสาไกลแต่ก็แม่
Contra-atacar também é uma arma e uma bela arte.
เล่นทางเยอะไปหน่อยครับ
Que jogada bem preparada, bem feita, bem executada.
ดูฮะเอี้ยวตัวพยายามที่จะปั่นแล้ว มันปั่นไม่พอครับ โอ้โหยังไม่ได้ประตูตี ไม่ได้ประตูตีไข่แตกแล้วครับคุณแบงค์ โอ้โหโชคก็ยังไม่เข้าข้างคุณแบงค์ครับ ลูกแรกมาเนี่ยกำลังใจจะมาเลยฮะแต่ว่าลูกแรกมันยังไม่มานี่ครับปัญหา เอาละฮะมาดูจังหวะบุกของคุณมังบ้างครับ มาราโดน่าไหลมาให้กับโรมาริโอลึกไปครับไปถึงโอลิเวอร์คาน เอาละครับต้องค่อยๆเน้นแล้วฮะอย่าเพิ่งไปดูเวลาตอนนี้เล่นเต็มที่ไว้ก่อนนะฮะโยนครับกุลิต ลู มินิเก้โรเบโตคาร์ลอสโอ้โหเติมมาสูงเลยครับ
A metida de bola. E volta a bola pro goleiro.
และจ่ายย้อนหลังไปหน่อยครับ ไปเข้าทางคาฟูแล้วย้อนไปที่เปเตเช็คเลย เหลือ20นาทีครับยังนำอยู่3ลูกครับสำหรับคุณมัง ถ้าชนะแมตช์นี้ก็จะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศครับถือว่าเป็นการลุ้นแชมป์สมัยที่2นะครับ เฟอร์นันโด ตอเรสครับมาราโดน่าโดนเบคแฮมครับทำลายจังหวะแล้วก็แย่งบอลไปได้ฮะเป็นโอกาสของคุณแบงค์นะครับแบบนี้กุลิตไปที่โยฮันครับไหลมาให้กับลุงมินิเก้แต่ว่าแหมคุณมังก็บังคับคาฟูดักรออยู่แล้วนะครับรู้ว่าจะแทงทะลุช่องแบบนี้นะครับ สวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเหลือ15นาที
Passe para frente.
ตอเรส ฝากไว้หน่อยครับเบคแฮมแล้วตอเรสวิ่งไปแล้วแต่ว่ายังไม่จ่ายครับเดี๋ยวล้ำหน้าแล้วโยนไปด้านไกลๆเลยครับโลมาริโอก็โดนดักครับแล้วก็คืนไปที่โอลิเวอร์คาน
Tenta o lançamento.
ไม่มีดึงไม่มีผ่อนนะครับมาถึง
Carlos.
ขณะนี้แล้วมาถึงรอบนี้แล้วต้องเล่นเต็มที่ครับ
A metida de bola para frente.
บอลมาถึงกุลิต ครับคืนที่กุลิตครับกุลิตโอ้ยแหมจะไหลฮะแต่ว่าติดบล็อกครับ
Gullit.
โอ้โห
Beckham.
พอจังหวะมันไม่ เป็นใจมันก็ทำอะไรก็ดูไม่ดีไปหมดเลยนะครับ
Lá vem o time subindo para o ataque.
<laughs> ฝั่งทีมตามนะครับ
Vieira.
เบคแฮมโอ้ไม่ถึงครับเบคแฮมฝั่งนี้ตัดได้ครับคุณแบงค์ได้โอกาสแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งครับเบคแคนบาว
Fez o lançamento para frente.
เออร์
Está armado o contra-ataque.
มาที่ยูวันครับพลิกวนกลับมาแล้วไหลมาให้กับกุลิตครับยิงเลยโอ้โหชนเสา
Bola enfiada entre a marcação.
โอ้ยชนเหลี่ยม
Ele estava sozinho no meio da área.
นอกด้วยครับแม่ ความแรงของบอลนี่คือชนเสาแล้วเด้ง
Desse lance que o estádio faz
ออกข้างไปเลยครับเป็นลูกทุ่ม
Gente, uma jogada sensacional, que belo contragolpe.
ของคุณมัง ต้องใส่รายละเอียด
Eles não mereciam perder essa chance.
กันนิดหน่อยนะครับถึงแม้ว่าสกอร์จะ นำอยู่ถึง3ลูกครับต่อเปลี่ยนตัวสำรองบ้างครับเพราะว่า stamina ก็ใกล้หมดหลายคนแล้วนะครับ ลูกุลิตถูกส่งลงมาครับ ถอดมาราโดน่าออกไปที่ stamina หมดแล้วนะครับแล้วก็มาโก้ฟานเบเทนครับ โอ้โหนี่คืออะไรครับท่านส่ง3ฐานเสือดัสลงมา <laughs> ในช่วงท้ายเกมครับลุดกุลิตมาโก้ฟานบาเทนแล้วก็แฟรงค์ไลกาดครับลงมาพร้อมๆกันเลยครับ3ฐานเสือแม่นำอยู่3ลูกแล้วส่ง3ฐานเสือครับ <laughs>
Laica. Gullit.
เหลือ5นาทีครับ ลูกุลิต
Chegamos no finalzinho da partida.
โลมาริ โอ มาด้านซ้ายครับเบคแฮม
Agora é com o Beckham.
เจอกับคาฟูเบคแฮมเปิดด้วยซ้ายเข้าไปแล้วโอ้โหปูโย
Cruza. Fez o simples e afastou o perigo.
กระโดดตีลังกาเคลียร์ออกมา แต่มันเข้าทางคาร์ลอสครับมงชงเข้าไปด้านในกุลิต
Meteu ali pela esquerda.
เบค แฮมปั่นไกลเลยโอ้ยปัดออกไปก่อนครับมาโอลิเวอร์คาน เกือบจะได้เหมือนกันครับแต่ลูกมันค่อนข้างยากนะครับลูกนี้90นาทีนี่ครบแล้วนะครับ ทดเวลา 2 นาทีครับ
Subiu a placa ali com 2 minutos.
จะแก้ตัวได้สัก1ลูกหรือเปล่าครับก่อนหมดเวลาครับคุณแบงค์ โรนัลดินโญ่ลงมาใหม่ด้วยนะครับลูมินิ เก้ไปด้านซ้ายครับปักกีซองจะไหลคืนโอ้โห
Abriu o jogo pela ponta.
จังหวะมันไม่ได้ครับใจร้อนไปหน่อย หมดเวลาการแข่งขันครับ
Não vai acontecer mais nada.
ก็เป็นฝั่งของคุณมังครับย้ำแค้นอีก
Está encerrando a partida.
1นัดนะฮะแม่เอาชนะคุณแบงค์ไปได้ในแมตช์นี้
Esta vitória vai entrar para a história, grande atuação
3-0 ครับมีโอกาสยิง 8 ครั้งเข้ากรอบ
Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Beting.
6 ครั้งนะ ครับ ส่วนคุณแบงค์มีโอกาสยิง 5 ครั้งเข้ากรอบ 2 ครั้งแต่ว่าแหมโชคร้ายไม่มี ประตูเลยนะฮะ
Essa história só dá para jogar pelas pontas é balela.
ก็เฉียดๆกันไป มานะครับ สุดท้ายนี้ นะครับก็เป็นฝั่ง
Você tem um time com habilidade e qualidade para jogar por dentro, você pode conseguir grandes vitórias.
ของคุณมังครับ ทะลุเข้าไป ชิงชนะเลิศครับ ลุ้นแชมป์สมัยที่ 2 จะได้หรือเปล่านะครับต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
Assim chegamos.
ในสายบนก็เป็นการพบกันระหว่างคุณดุนะครับผมจากกัมพูชานะครับจะพบกับคุณลิฟนะฮะเดี๋ยวต้องติดตามครับคู่นี้ใครจะชนะแล้วก็เข้ามาชิงชนะเลิศกับคุณมังครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ